มาลุ้นระทึกนะครับผม วันนี้มายามตาข่ายดักปลานะครับผมหรือว่าด่างดักปลานะครับ เอฟ ซี บ่าวไทโซสวัสดีครับรอครับรอคุณนะคุณเดนนะครับผมรอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ หลังจากที่ใส่ตาข่ายดักปลาเมื่อคืนนี้นะครับผมตอนเช้าก็ มาเบิ่งมาแย่งมายามนะ เอฟ ซี นะครับผมซื้อได้ปลาอยู่ครับผมเดี๋ยว มาลุ้นมาแย่งนำกันนะครับผม
ครับบุติ Channel นะพี่น้อง
ครับผม
ล่าสุดนะครับ ผมก็มากับพี่บ่าวไทโซ่นะเอฟ
ครับโอเคนะครับผม
ซี ก็เป็นยังไงพี่บ่าวไทโซ่
เป็นไงเป็นปลาไปเลย
พร้อมหรือยัง
ดูดิพร้อมอยู่นี่ไม่ตุ้งไม่ตุ้ง <laughs> อ่ะโอเคพร้อมไป
โอเค
อืมไปสิกัน
ต้องพร้อมเนาะ
นี้ไม่ใส่ เออ จะหนาวเนาะไม่น่ามาเช้าเลยมา นี่แข็งนะมันไม่ใช่แข็งนะตัวแข็งนะคันนี้นะ อ่ะอ่ะไป เดี๋ยวจะไล่ไล่ปลาแล้วนะ
อืม
ไล่ปลาเอาก่อน
นี่นะ เอฟ ซี พี่บ่าวไทโซ่ก็ จะไล่ปลาแล้วนะฮะพี่น้อง ฮะมันต้องไล่ด้วยเหรอเอายามเลยไม่ได้บ่ เพิ่มปริมาณ เป็นไงน้ำเนิ้ม อุ่นดีไหม ผมบอกตรงๆว่าอากาศเย็นมากเลยนะ เอฟ ซี
ลงมาก็โอเค
เอาลงมาแล้วมันก็ได้อยู่เนาะ อันนี้คือการไล่ปลานะ เอฟ ซี
เดี๋ยวนี้จะผลิตอุปกรณ์ไล่ปลาอยู่
นี่ไล่ปลาไล่ปลาเพื่อที่จะให้ปลามันมาติด ปกติปลานี่เขาจะไล่กันตอนกลางวันด้วยเนาะ ก็คือตอนแดดออกนะ เอฟ ซี ช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยเหมาะกับการไปไล่ปลา แต่อันนี้เราไล่กันแต่เช้าเลยผิดสูตรนิดหน่อย
เพิ่มไปเพิ่มปริมาณไง
ให้ลงลงไปไล่ปลาเร็ว อ่านี่คือการไล่ปลานิดหน่อย
จ้า
ซาด้วยเหรอ
เออใช่ด้วย
โอ้แจ๋ว
ปลามันแก่เลย
เออ เออเอาเขยาเขยา นั่นไงนั่นไงตึกตึกแล้วนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ เอ้ยยา
ไอ้คนนี้
เป็นไงหนาวไหม
หายนานแล้ว
นั่นน่ะ
อ่า เก่ง
เป็นไง นี่นะพี่บ่าวเทโซ่ก็จะเอามองขึ้นมาแล้วนะพี่น้อง ต้องลุ้นระทึกกัน ลงเอ๊ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวนะ เอ้ยยาเฮ้ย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 โอ้โหแค่ยกแค่ยกโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้แค่ยก
ต่อตัวเลย
แค่ แค่ริมริมมัน
ไม่ใช่ถ้าเข้าได้เจียวเลยนะ
แค่ริมริมโอ้แจ๋ว
ถ้าได้เข้านี่เจียวเลยผ่านได้เจียวเลยปลาเยอะ
อืม
เออ
โอ้โหแค่แบบ แค่น้ำจิ้ม
จิ้ม
น้ำจิ้มเบาๆกี่กี่ตัวเมื่อกี้นี่
สอง
สองตัว
สดๆนะ
มันยังดิ้นอยู่เลยเนาะ
เฮ้ย
มันยังไม่ตายนะ เอฟ ซี
สดจะได้ดิพี่น้อง
ไหนโอโชว์หน่อยโอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใหญ่เริ่มเลย
โอ้โหโอ้ปิ้งเนาะกินใส่อันตำตำทั่วเนาะ แจ๋วเลย
ตัวนะ
มีอีกบ่
นี่นี่แล้ว นี่มันตะคนได้ปลาเยอะเลย
เออ
วิธีการใส่ดานปลา
เฮ้ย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 มันไม่ใช่ดินนั่นน่ะโอ้โห
ร้อนเริ่มร้อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะตัวเดียวตัวตัว เฮ้ย เอาตัวจบเลย
ตอนนี้นะพี่บ่าวไทโส้ก็ สองตัวเนาะ
ตัวจบเลย
ผมว่ามันมีอีกอยู่
นี่
ผมคิดว่าน่าจะ ได้อันนี้น่าจะประมาณยี่สิบตัว
โอ้โหไม่ถึง
ไม่ถึงบ่ สักสิบไป
เออ
สิบตัวมีลุ้นไหม
ติดวัดหน้ายังไม่มีอยู่
ตอนนี้หมาจะไปช่วยพี่บ่าวไทโส้นะ เอฟซี
นายยานเอ้ย
มันจะลงไปแล้วนะ
ติดดานเลย ไหนวะ
นั่นนะมันอยากจะลงแล้วนะ น้ำเย็นดีไหม
เงียบเงียบว่ะ <coughs> มีปลาเลยเนี่ย
มันมิดเนาะ
เออมีเลย
มิดจิรีเนาะ
เออตอนนั้นแหละฟังดูติดกับไอ้ ขอบมันขึ้นเลย ตรงกลางมันได้ติดปลาตรงกลางนี้
เสร็จปลาตรงกลางมันไม่ค่อยได้บ่
เออ
มันจะได้ริมริมบ่
เออ นี่
จุดจี จุดจี จีจี
ไปฟังเนี่ยไปที่ตัวก็รู้ดิ
<laughs>
โอ้ย นี่ขายง่ายนะ โอ้ตกไปข้าว
ล่าสุดใน เอฟ ซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นตรงนั้นเข้าป่าแล้วน่ะ
นี่
สงสัยปลาดึงเข้าไป
เออ อย่าดึง
มันใช่อยู่นะ เหมือนอยู่นะ
เดี๋ยวเคลียร์ข้างบน
โอ้แม่ทำท่าคือเนาะตอนแรก
เออเหอะโชว์คือ
โชว์อีกแล้วโชว์พาว แม่บาทแรกนี่โชว์ได้นะ เอฟ ซี
โหด่าง นี่คือเกิน
ตอนนี้นะพี่บ่าวไทโส้ก็กำลัง ลงไปในน้ำเดี๋ยวสักพักมันจะลึกนะ เอฟ ซี โน่นตรงจุดโน้นนะฮะมันจะลึกนะครับ โอ้ยิ่งลึกยิ่งหนาว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องแมว
เฮ้ยดู ที่ที่ที่มาแล้ว
มันตลอดมันคือตลอดมาเจ้านะ
เออ สถานการณ์
<laughs> ทรงทรงเหมือนเจ้าเลย
เออ
เป๊ะเลย
เฮ้ย
ให้เตรียมผักบัวหัวหอม
ของเอาจริงของนะโอ้ไม่ปลาวะ เออ
นี่นะท่านผู้ชม
เอ้ยเต่า มาทำไมเนี่ย ไป
ฮะ
เต่า
มีเต่าด้วยเหรอ
เออ
เออปล่อยมันไป
ไปแล้ว
ตายแล้ว
เออ
เอามันตายแล้วเหรอ
เออ
ไหนเต่า
เต่ามีสีขา
เต่าเล็กบ่
ลูกมัน
ลูกเต่า
เต่า
ล่าสุดเจอลูกเต่านะ เอฟ ซี ฮะเอาไปปลดอยู่ข้างบนนั่นแหละ
นี่เอาก่อน ดูพัน
นี่นะพยายามเอาเตาออกอยู่นะ เอฟ ซี
ไป
เต่าครับเต่า เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยา คือแล้วนี่นี่
ไหน
เมื่อกี้นี่
หาอะไรได้ได้หาอะไรมันโยน หินดินโยนลงเลย
โอ้โหคือคือคือเมื่อกี้นี่
เอาดินโยนลงไล่ปลา เพิ่มปริมาณ
เพิ่มปริมาณบ่
อืม
เออเอาเท่านั้นแหละมันมือมันไม่ว่าง
เอ๊ะ โดดปุ๊บงี้ปลาวะ
ปลาปลาเมื่อกี้นี่
อืม
นั่นไงนั่นไงนั่นไงคือแล้วนะ
แม่ดึงไง โอ้ย
ไอ้ยา
ปลาไซส์ใหญ่นะนี่มันด่างสี่เซนครึ่งไง อุ้ยปู
อะไรนะ
บู
ปลาบู
อู้
โอ
ท้อง้เลย
ปลาบูนะ เอฟ ซี
เริ่มเพิ่มเลยเออ
โอ้โหปลาบูปลาบู
เริ่มเพิ่มเลยนะ
โอ้
ของใจครับผม
ได้ปลาบูนะ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้แจ๋วเฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้ปลาข้อ
ติดลามดิ
โอ้โหติดสลามปลาได้ปลาสลาม <laughs> โอ้แจ๋ว
ง่อย
โอ
โอ้ตะผ่านี่ได้เจียวเลยนะปลา
้ อืม
ผ่าเขาดงหญ้านี่ พอปลามันวิ่งมันออกมาไงยังว่าเลย
อืม
อันนั้นเช้าได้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 สดชื่น
ลงน้ำแต่เช้าจะได้สดชื่นเนาะ
อืม
อืมเช้า นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม